สวัสดีครับ พบช่องลุงเดียร์นะครับ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม เสร็จจากดีดี แล้วก็นี่ มาสุดหล่อ โอ้ย ลูกชายป้านางไม่ต้องวิ่งแล้ว เดิน เดิน แรงก็เยอะครับ กระชากที <laughs> ไล่ไม่หลุดครับ แลดูตัวเล็กนิดเดียวก็จริงครับผม FC แต่นั่นแหละไม่ต้องห่วง โอ้โหเลย เราเผลอนี่ก็กระชาก โอ้โห แทบจะปลิวไปตามแรงเขา เข้าห้องน้ำก่อนไหม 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 พอดีป้านางเก็บผ้าเก็บไรอยู่นะครับผม ตึงลุงเดียร์พาดีดีไปเล่นด้านหลังนะครับ ไปดูปู่เผาถ่านอะไรเสร็จ แล้วก็พาดีดีไปเยี่ยมตูลูนะครับผม ตึงมีเด็กแอบมองครับ แอบมอง แอบมองทางช่อง ตึงพอลุงเดียร์กลับมาโวยวายครับ ตัวเองยังไม่ได้ไปไหนที โวยวายดังเตือนนะครับ เสียงดังกลาง อื้อ จนบ่าวโทนต้องตวาดไป เอ้ย เสียงอะไร <laughs> พอดีก็เห็นลุงเดียร์เอาข้าวให้ดีดีกับเสี่ยโด้นะครับผม <laughs> ยิ่งโวยวายเข้าไปใหญ่ครับทีนี้ <laughs> ไม่เอานะ ไม่เอานะ <laughs> นี่คืออย่างน้อยๆ ผมไม่ยอม ผมต้องได้ด้วยสักรอบ <laughs> แล้วคิดดูนะครับ FC กลางวันนอนแบบหมดสภาพ ตี 3 บ่าย 3 4 โมงเย็นแล้วก็ยังนอนกรน เนี่ยครับ เนี่ยพอตกตำตามืดครับ พอตกค่ำขึ้นมาครับ ทำท่าตาแจ๋วใสครับ ดูครับ ร่าเริง เออ มันน่าเหลือเกิน เมื่อคืนตื่นตั้งแต่ตี 1 ตี 2 ครับ <laughs> ถึงตี 4 กว่า ประมาณตี 5 ครับ มากัดผ้านะ ผ้าห่มผ้านวมครับ ฟองน้ำที่อัดไว้ด้านในขาดหลุดคาปากอยู่ครับตอนเช้า เอ้ย มันน่าจริงๆ เรื่องงานเข้าลุงเดียร์ตั้งแต่เช้าครับ โดนทั้งคู่ <laughs> เมื่อวานก็ทีหนึ่งแล้ว โดดลงไปเล่นว่าโทน รดน้ำนะครับ รดดินหน้าบ้านเลยนะครับผม <laughs> พอดีก็เห็นดีดี ก็เห็นเสี่ยโด้ แล้วก็พอดีครับ สมทบด้วยสองสาวแบน้อย เรียบร้อยครับกระโดดแบบจะคือทนไม่ไหวนะครับ ทนความสนุกความมันไม่ไหวกระโดดลงจากแคร่เลยครับ งานก้าวครับ เพราะอะไรงานเข้าลุงเดีย เพราะลุงเดียเป็นคนเปิดประตูครับ ป้านางบอกว่าไม่ต้องเปิดประตู เดี๋ยวหมูจะกระโดดลุงเดียว่าเออไม่เปื้อให้เขาได้เห็นเปือนบางปั๊มเดียวครับเรียบร้อยงานก้าวแป๊กกูเลย มาตอนเช้าอีกแล้ว <laughs> สุดเบอร์ สุดเบอร์ นี่วันนี้ต้องสายสั้นไป วันนี้ต้องสายสั้น สายยาวไม่ได้ครับ วันนี้ต้องสายสั้น นี่ครับสาย <laughs> แล้วแดงกับนิวลุงเดียนี่กิ้วไปเลยกับความแรงของเขากับไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดินดีๆเดินช้าๆไม่ต้องรีบ จะลาดดูเรื่องทุกอย่างครับถ้าเกิดแม่ก็ไม่อยู่นี่ก็กลอเคลียเขานั่นลุงเดียเขาโอ้ ได้นอนเบียดนั่นนี่พ่อแม่ก็มาครับก็ลุกขึ้นปัดวานไม่สนใจลุงเดียนิดเดียว สุดยอด เมื่อคืนนั้น ตำตาจะปวดอื้อครับ กระซับกระซ่ายนะครับกระวนกระวายลุงเดียรู้เลยว่าเขาต้องปวด สักถุมกว่าๆครับสักเกือบ2 ทุ่มแล้วครับทุ่มครึ่งประมาณนั้นนะถึงเกือบ2 ทุ่มแล้วแหละ ลุงเดียลมกับพัดหนาวกับหนาวนะครับพาเขามาเดิน ปั๊บเดียวครับ ไปขาเป่ากิ่งไม้เกี่ยวกรวบกรวบลุงเดียตี แต่ก็ไม่ได้ว่าตีเจ็บไรนะครับตีคู่ก่อนนะครับผม ตีติดก้นกันนะ ไม่กล้าครับยื้อกับลุงเดียพักนึง <laughs> ก็เลย ตัวการยมไปทีนะครับ ไม่ได้ครับเกิดเขากินเข้าไปอันตรายครับ ไม่ยอมคายเลยนะครับ ไม่รู้มันร้อยตรงไหนกิ่งไม้เองนี่ครับ ลงตู้ ไม่ยอมคายพอไม่ยอมคายลุงเดียจัดกับการยมไปที่ไง ว่างไป
ทางวัด
เสียโดมาปั้นลาวกินไปเสียโดไปได้ยินเสียงดีๆไวๆแล้วไป ไปเดี๋ยวไปพ่อแล้วไป อึยังน้องอึยัง ไปเข้าห้องน้ำไป เข้าห้องน้ำไปไป ไป ไปไปไปโดโดโดไปไปเลยไปอย่ามาปั่นน้องแล้วไปน้องจะถ่ายไป ตัวเองเสร็จสับเรียบร้อยแล้วไป มันไม่ใช่เวลาเล่น นะ ไปเลยไม่ต้องมาเล่นกับน้องไปน้องจะเข้าห้องน้ำ ไม่ต้องมาปวน ชวนน้องเล่นครับ ถึงนี่ไม่ได้เข้าห้องน้ำดี ไม่ได้อึดี เอาเร็ว เร็ว เร็ว เอาเร็ว เข้าห้องน้ำ หนีเลยโด้ หนีเลย อย่ามาวน นี่ครับ จะมาวนน้อง เร็ว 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 หนีไปบ้านโด้ เร็ว เร็ว น้องเข้าห้องน้ำ น้องเข้าห้องน้ำ เร็ว หาทำเลเข้าห้องน้ำ เร็ว เร็ว มันจะมืดแล้ว เร็ว ยังอีก เร็ว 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 ไม่ได้เข้าห้องน้ำดีครับ เสี่ยโด้วนเวียน ถึงนี้อยากเล่นครับ เร็ว เข้าห้องน้ำเร็ว เข้าห้องน้ำเร็ว เข้าห้องน้ำ หาเข้าห้องน้ำก่อนเร็ว อึก่อนเร็ว อึ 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 เร็ว เรียบร้อย เร็ว อึยัง เอาเร็ว อึ ไป เร็ว อึ เอาเร็ว หาให้ได้เร็ว หาให้ได้ หาให้ได้ ไม่เล่นแล้ว หาให้ได้ มันมืดแล้ว เร็ว โอ้ <laughs> เสียงดีดี้ได้ยินครับ โวยวาย โวยวาย เร็วน้อง เร็ว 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 งั้นไม่พามาเลยนะ นะ ต่อไปจะไม่พานะ ถ้ารู้แบบนี้นะ รู้มากแบบนี้นะ ดื้อ เอา โอเค กลับบ้านก็ไม่ต้องอึนะ ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องวิ่ง ไม่เล่นแล้ว เออ หมดสิทธิ์เล่น แล้วจะไม่พาแล้วทีนี้ ฮะ เวลาอึก็ให้แม่นางเช็ดเอา กันดื้อแบบนี้ ห่วงแต่เล่น อะ เอา หาให้เจอ ห้องน้ำ หาให้เจอ เอาเร็ว ไม่เล่น ไม่เล่น ก็ได้ยินเสียงดีดี้ครับ เสี่ยโด้มาปั่น ที่จริงดีดี้ ลุงเดียร์อุตส่าห์แอบอุ้มหลบมาแล้วนะ อย่าให้ดีดี้เห็นครับ เพราะถ้าเขาได้ยินเสียงดีดี้ทีนี้ อยากจะไปเล่นนะครับ เสี่ยโด้ก็มาวนจน <laughs> ดีดี้โวยวาย เอาเร็ว หาให้เจอ หาให้เจอ เร็ว มืดแล้ว เร็ว เร็ว เอา หาให้เจอเร็ว เอาเร็ว เพราะนิสัยของหมูอ้วนนี่คือวนตีเป็นร้อยๆ ครับ กว่าจะได้อึ หาทำเล หมายความว่า <laughs> หากันเหนื่อย เอาเร็ว ได้ยัง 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 ได้แล้ว ได้ยัง หาทำเล ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้ว หาทำเล เอาเร็ว เร็ว หาทำเล รถมาเร็ว เร็ว หยุด รถมา รถมา หยุดก่อน เออ รถมา โอเค เอา หาทำเล หาทำเลก่อน หาทำเล เร็ว เอาให้ได้ เอาให้ได้ ไม่นั่ง เร็ว หาทำเล เร็ว เร็ว หาทำเล หาทำเล หาทำเลเร็ว หาทำเลได้เร็ว เร็วไม่ไปไม่ไป ได้ยังได้ยัง ได้ยัง ว่วงเล่นนะครับว่วงเล่น เอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ กับทีมหลังบ้านนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม เราก็อยู่แค่นี้แล้วครับผมมืดแล้วครับ หมูไม่ยอมเข้าห้องน้ำครับวน แต่อยากเล่นอย่างเดียวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวลุงเดียปรำให้เขาเอื้อได้ครับ เอาเร็วหายได้หายได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม